มาแล้วครับปลาใหญ่มาแล้วครับ มาแล้ว สวัสดีครับชาวนักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้พบเจอกันเช่นเคยนะครับที่บ่อ พิษณุฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้จะมาตกด้วยระยะ หนึ่งจุดแปด นะครับมาตกที่มุมบ่อนะครับมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะมีไซโบให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามผมได้รับชมกันไหมครับนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมผมก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดนะครับแล้วก็สำหรับ เพื่อนๆคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ถ้าชอบ ใน คลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับฝากกด subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีแต้มให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมไหมนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมต้องเดี๋ยวจัด ของนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวลองใหม่สักทีดิ
อืม มาแล้วครับมารับแขกแล้วครับ ทับทิมน้อยนะครับ อืมปลานิลไซส์กำลังสวยนะครับ มาแล้วครับปลาใหญ่มาแล้วครับ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว อืม ไม่ ของไม่ โอ้ย ตก ใส่โบมาแล้วนะครับจะหลุดมือนะครับ เป็นไรครับเดี๋ยวเอามาใหม่ ได้ปลานิลน้อยนะครับเป็นปลาทูนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ยอมง่ายจังวะ โบมาแล้วครับไอโบมาแล้ว มาแล้วครับไซโบนะครับ ด้วยระยะ หนึ่งจุดแปด เหยื่อคันหัก ตรงมุมเล็กๆของบ่อนะครับ ได้มาแล้วนะครับ สรุปนะครับมาตกไว้คันระยะ หนึ่งจุดแปด นะครับที่หัวมุมบ่อนะครับ ได้ไซโบสองตัวนะครับหลุดตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะนะหนักประมาณโลครึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปผมคงจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับก็สวัสดีครับ ฮะ